สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง Happy Indytarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรายเดือนนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคม หกสาม นะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ทำคลิปออกมาช้าไปหน่อยนะคะ ยังไงก็จะรีบทำให้เนาะ อ่าเราก็จะมาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ สถานการณ์ทั่วไปการงานการเงินความรักของคุณนะจะเจออะไรบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ นี่สำหรับแบบนับแบบตะวันตกนะ แต่ถ้าเป็นแบบไทยเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ แต่ช่องเราก็ยึดตามตะวันตกก่อนเนาะก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึงพฤศจิถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะอ่ะมาดูไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะ The Justice นะคะ Knight of Pentacles The Magician Seven of Swords Hangman Five of Wands Eight of Swords Seven of Cups King of Wands แล้วก็ Nine of Cups อ่า สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ในเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้นะคะ มองว่าตัวคุณนะ ในเดือนนี้คุณพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผล ใช้เหตุใช้ผล ใช้ความคิด ใช้ตรรกะ ความรู้ความสามารถของคุณทั้งหมด ในการที่จะทำงาน หรือในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คุณได้เจอในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ หรือในช่วงที่ผ่านมา คุณเองอ่ะ คุณอยากมีชีวิตที่แบบว่าไม่อยากออกไปวุ่นวายอะไรกับใครเขามากนะ อยากอยู่ในที่ของตัวเอง อยากใช้ชีวิต อยากมีความสุขในที่ของตัวเอง มองว่าคุณเนี่ย ถึงแม้คุณอยู่เฉยๆอ่ะ ก็จะมีคนเอาเรื่องเอาราวมาให้คุณได้ปวดหัว ให้คุณได้ช่วยแก้ปัญหา จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือเขา ช่วยเขาแก้ปัญหานะคะ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ แล้วเขาก็คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาคิดว่าคุณอะ เอ่อเป็นคนที่ มองเห็นว่า เหตุของปัญหาคืออะไรแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณคุณน่ะก็คิดว่าฉันเองฉันก็ไม่ได้ว่าแบบดีเดย์อะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าฉัน ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องคนอื่นนะก็คือมองโลกตามความเป็นจริงใครเป็นยังไงใครทำอะไรคือไม่เอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาแบบ มาปรุงแต่งอะไรมากเกินไปแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในที่ของตัวเองอ่ะดีสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือชาวราศีพิจิกอ่ะคุณก็จะแบบรักสงบในมุมของคุณอ่ะนะแต่ก็แปลกมากเลยชอบมีคนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณเหลือเกินแล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะชาวราศีพิจิกนะเป็นคนใจดีขี้สงสารนะก็จะมีคนนี่แหละชอบมาทำอะไรสร้างความวุ่นวายให้ชีวิตของคุณบางคนก็มาทำอะไรลับหลังคุณ นะคะ แต่คุณอย่างที่บอกชาวราศีพิจิกคือใจดีไง คุณคุณเป็นคนใจดีบางทีก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากถามว่าคุณรู้ไหมคุณรู้นะ คุณรู้ว่าใครทำอะไรใครคิดยังไง แต่คุณใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น ประมาณนั้นนะคะแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้นอกจากความรู้ความสามารถเฉพาะทางแล้วเนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวด้วยนะหลายๆอย่างแต่คุณไม่โอ้อวดในสิ่งที่คุณรู้นะคะคุณจะเงียบๆของคุณไว้นะแล้วคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งชาวราศีพิจิกนะคุณเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ เป็นคนที่เอ่ออย่างที่บอกอะนะว่าอยากจะมีชีวิตสงบสงบนะของตัวเองไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครเท่าไหร่ในเดือนพฤษภาคมเนี้ยนะมองว่า อย่างที่อย่างที่บอกไปแล้วแหละในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีคนเอาเรื่องเอาราวมาให้คุณช่วยคิดช่วยตัดสินใจนะคะซึ่งก็ลองดูนะว่าใครเจอเรื่องอะไรบ้างนะอยู่ดีๆก็จะมีคนวิ่งเข้ามาหาช่วยอันนั้นทีช่วยอันนี้ทีหรือบางคนอ่ะก็จะมาเอาข่าวคนนั้นคนนี้มาพูดให้ฟังอ่ะซึ่งจริงๆคุณก็มองว่ามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้จะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่คุณก็อ่ะคุณก็รับฟังฟังด้วยใจเป็นกลางของคุณเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไปแบบว่าเออฟังแล้วคุณจะเข้าข้างเข้าข้างเขาไปทุกเรื่องเนาะ อ่ะ คราวนี้ มาดูสรุปเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะคุณจะเจออะไร The Sun อืม Ace of Swords Four of Wands อ่าเรื่องการงานนี่ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับชาวพิจิกนะอย่างที่บอกนะคะว่าในเดือนนี้คุณจะใช้ตรรกะความคิดนะในการดำเนินชีวิตในการทำงานแล้ว คุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางอ่ะเนี่ยมองว่าในเดือนพฤษภาคมมีโอกาสมีโอกาสที่ดีทีเดียวที่คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆหรือคุณจะได้งานชิ้นใหม่เข้ามาแล้วงานตัวนี้ งานตัวนี้นะคะจะช่วยให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตการทำงานของคุณนะคะหน้าที่การงานตำแหน่งงานของคุณเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวนะเหมือนมันมาถูกจังหวะในช่วงนี้แล้วคุณสามารถที่จะรับมือได้คุณสามารถที่จะรับมือ ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะใน ในการที่จะทำงานชิ้นนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงนะคะแล้วก็งานชิ้นนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นงานที่ทางอองค์กรของคุณบริษัทของคุณนะเขาค่อนข้างที่จะ คาดหวังมุ่งหวังที่จะได้งานชิ้นนี้มาพอได้งานชิ้นนี้มาแล้วประกอบกับคุณได้มาทำงานชิ้นนี้ด้วยเนี่ยมันเหมือนมันช่วยส่งเสริมกันนะนะด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะคุณถึงได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นนี้นะคะก็ถือว่าดีแต่ถ้าถ้าใครนะคะที่แบบว่าอ๋อเนี่ยยังยังไม่เห็นมีงานทำเลยไม่เห็นช่วงนี้ก็แบบอยู่บ้านไม่ได้ทำงานอะไรเนี่ยก็ให้ลองดูนะคะมันมีแนวโน้มอะว่าคุณจะได้รับงานใหม่หรือมีการติดต่อมานะว่ามีงานเข้ามาคุณสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูนะก็คิดพิจารณาให้ดีนะคะ อ่า ต่อไปขอเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะ Strength Seven of Wands Judgment เอ่อเรื่องการเงินนะคะ จากที่ดูมาหลายๆราศีช่วงนี้นะจะเรื่องการเงินจะไม่ค่อยเห็นเด่นชัดเป็นตัวเงินสักเท่าไหร่นะมองว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกอ่ะ คุณก็ต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินอยู่หลายๆเรื่องเลยแต่คุณก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะซึ่งคุณทำได้ คือถามว่าคุณค่อนข้างรู้สึกว่า คุณจะหาเงินมาจากไหนคุณจะเอาเงินก้อนไหนมาใช้จ่ายในครอบครัวเอาเงินก้อนไหนมาใช้จ่ายในเรื่องราวต่างๆนะ แต่มองว่าคุณจะสามารถผ่านผ่านสถานการณ์ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้ตัวเงินของคุณนะมันอาจจะไม่ได้มาในรูปของเงินบางทีคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้เครดิตของคุณอะ ใช้เครดิตของคุณให้สถานการณ์เรื่องการเงินมันผ่านไปก่อนนะเครดิตมาคือมาจากตัวคุณเลยเครดิตจากตัวของคุณนะคะความที่คุณเป็นคนที่เป็นคนอ่า เป็นคนที่เป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะแล้วคุณก็ให้ความเชื่อมั่นกับเพื่อนร่วมงานให้ความเชื่อมั่นกับคนที่คุณรู้จักฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างที่จะให้โอกาสคุณนะว่าอ่ะสมมติว่าถ้าคุณยังไม่มีหรือคุณจำเป็นจะต้องไปหยิบยืมใครอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือนะแต่ตัวคุณเองก็คือ ถ้ายังไงคุณก็ต้องทำให้ได้ตามที่คุณสัญญาแล้วก็รับปากเขาไว้นะคะเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นเครดิตของคุณที่คุณควรรักษาไว้ให้ดีนะคะแล้วก็ คุณมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในหลายๆด้านนะ แต่คุณก็จะสามารถจัดการมันไปได้ ผ่านไปได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อย่างที่บอกนะ หลายๆราศีเรื่องเงินจะไม่ค่อยเด่นชัดออกมาเป็นตัวตัวเงินอะนะ แต่ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องรับมือแล้วก็ผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าจะเป็นยังไง Ten of Wands Knight of Cups King of Swords อืม ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มองว่า ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณจะมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ เข้าอยากอยากเข้ามาพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนคุณนะ มีนกรกฎพิจิกนะ หรือว่าเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคนที่เข้ามาคนเนี่ยจะเป็นคนดูแบบดูเป็นคนสุภาพใจดีอ่อนโยนนะคะ ดูเป็นคนแบบอารมณ์ดีสุนทรีนะ รักเสียงเพลง รักธรรมชาติ ส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะดูเป็นคนแบบดุดันหน่อยอ่ะ พูดจาก็แบบว่าก็ไม่ได้จะมาหวานแหววอะไรจนคุณไม่แน่ใจว่าตกลงนี้คือแบบมาจีบฉันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ แต่ก็อย่างที่บอกก็คือเขาเข้ามาก็ เริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันอะไรประมาณนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าเออจะจะพัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไปแบบไหน แต่ก็มีแนวโน้มว่าชาวราศีพิจิกก็จะมีคนอ่าคน บุคลิกประมาณนี้นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มาพูดคุยมาใกล้ชิดนะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ย คนที่มีคู่แล้ว คุณกับแฟนของคุณนะ ก็มีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ช่วยกันทำมาหากินนะ ช่วยกันทำงานนะ คนนึงก็เขาเรียกว่าเอ่อ มีความคิดสร้างสรรค์เอาแบบนั้นไหม ทำแบบนี้ไหม อีกคนนึงก็คอยแบบ คอยช่วย support จิตใจอะช่วย support เหมือนแบบอ่ะเธอคิดมาฉันก็ support เธอทุกอย่าง ก็คือไม่ไม่มาเอ่อถกเถียงกันหรือมาขัดแย้งกันเองนะคะ ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน support กันนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือ คือถึงแม้จะมีเขาเรียกว่าอะไร มีมีความคิด หรือการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันของคนที่เป็นคู่แล้วนะของชาวราศีพิจิกนะ แต่คุณก็คือมีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนะ ประคับประคองชีวิตคู่กันไปนะคะ ก็ถือว่าโอเค นะ ความรักก็ต้องอาศัยความเข้าใจด้วยนะ บางทีความต่างมีความต่างกันก็จริง แต่ถ้าคุณมีความเข้าใจคุณก็จะสามารถครองคู่แล้วก็อยู่กันได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เป็นภาพรวมนะคะ ถ้าตรงไม่ตรงไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ